มีบ้างใช่ไหมครับกับรองเท้าที่ซื้อมาแล้วก็ใส่ไม่ได้ หรือว่าจะมีบ้างไหมที่แบบคุณซื้อรองเท้ามาหลังจากที่ลองลองไปแล้ว แต่พอลองใส่ดู เอ้า เจ็บเท้าซะงั้น หรือว่ามีบ้างไหมกับอาการที่แบบอยู่ๆตื่นมาแล้วก็เมื่อปลายเท้าสัมผัสกับพื้นเท่านั้นแหละแบบปวดจี๊ดขึ้นมาเลย ซึ่งเราอาจจะรู้สึกว่ามัน ไม่ได้เป็นเรื่องอะไรที่แบบใหญ่โตอะไร แต่วันหนึ่งรู้ไหมว่ามันก็เกิดอาการที่แบบทำให้ มีผล ไปสู่สุขภาพที่ไม่ดีได้ครับ รองเท้าส่วนมากไม่ได้ออกแบบมาให้สำหรับทุกๆคนใส่ แต่คนส่วนใหญ่สามารถใส่รองเท้าแบบนั้นๆได้ครับ งงไหม หลายต่อหลายคนมีหน้าเท้าที่แตกต่างกันออกไปครับ การสังเกตว่าตัวเองมีเนื้อที่หน้าเท้าแบบไหน ก็ทำให้เราสามารถเลือกรองเท้าที่เราใส่เพื่อสุขภาพของเราได้ดีมากยิ่งขึ้นครับ เมื่อเราต้องใส่รองเท้าในแบบต่างๆที่ไม่เข้ากับ เอ่อ ลักษณะเท้าของตัวเองแล้วก็อาจจะมีผลกระทบต่อสุขภาพต่างๆในระยะยาวได้เช่นกันครับ ทางที่ดีควรจะหาซื้อแผ่นเจลหรือว่าหมอนอิงที่แปะไว้ตรงพื้นรองเท้าเพื่อให้เราแบบเหมือนใส่แล้วก็แก้อาการแก้ปวดได้อะไรเงี้ยครับ หลายต่อหลายคนมักจะใส่รองเท้าโดยที่แบบ ไม่นึกถึงจุดนั้น ปวดก็ปวดไปก็แป๊บเดียวมันอาจจะแบบใส่ไม่สบายนะครับ เปลี่ยนรองเท้าก็ได้อะไรเงี้ย แต่กับบางคน บางคู่เขาก็ต้องแบบเลือดตาแทบกระเด็นซื้อมา เพราะฉะนั้นผมก็ยังแนะนำว่าถ้าเกิดเรา หาวิธีการใส่รองเท้าหรือว่าการแก้ไขเพื่อทำให้แบบ มีประโยชน์ จะดีไหมจริงดีถูกไหมล่ะ ครับ วันนี้บอยมี ห้า เทคนิคกับการเปลี่ยนรองเท้า สุดธรรมดาของคุณทำให้มันสามารถใช้งานได้นานมากยิ่งขึ้น หรือมีอายุการใช้งานที่มากขึ้น แล้วก็ดูสวยหรือว่าใส่แล้วแบบสุขภาพดีได้ ห้า เทคนิคการเปลี่ยนรองเท้าของคุณให้ใส่สบายเหมือนกับซื้อรองเท้าใหม่เลยทีเดียวครับ หนึ่ง เช็ครองเท้าว่าพื้นรองเท้าของคุณเป็นรองเท้าแบบไหนครับ สามารถเปลี่ยนพื้นรองเท้าได้หรือเปล่า หรือสามารถที่จะแบบดูอ่ะอย่างสมมติตัวนี้ผมลองซื้อมาเป็นตัวอย่างแล้วกัน ใส่รองเท้าตัวนี้ผมซื้อมาในราคาประมาณ สองถึงสามร้อย บาท แต่ว่าตัวรองเท้าเนี่ย เอ่อ มีพื้นรองเท้าเป็นโฟมบางๆ ซึ่งอาจจะมีผลในระยะยาวในการใช้งาน เกิดวันหนึ่งใช้ไปใช้มาแล้วแบบ เฮ้ย พื้นรองเท้าแบบ ใส่ไม่สบายเลย อะไรเงี้ย ให้เราเปลี่ยนพื้นรองเท้าครับ อ่ะ นี่ผม ผมถอดพื้นรองเท้าออกมาละ รองเท้าบางๆ เป็นโฟมบางๆเลยใช่ไหม นี่พื้นรองเท้าครับ มันจะเป็นแบบเหมือนเป็นพื้นรองเท้าแข็งๆที่อยู่ด้านล่างนี้ครับ พื้นรองเท้าเนี่ย สามารถซื้อเปลี่ยนได้ครับ ซึ่งหลายคนจะแบบงง เปลี่ยนได้ด้วยเหรอ เปลี่ยนได้ครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เปลี่ยนเป็นยี่ห้อในแบบที่เราซื้อมา แต่ให้ไปซื้อพื้นรองเท้าสำเร็จรูปเพิ่งใช้ได้เหมือนกันครับ ซื้อพื้นรองเท้าสำเร็จรูปมาแบบนี้ คือมันจะมีหลายหลายแบบ มันจะมีแบบสำหรับผู้ชายที่แบบมีไซส์รองเท้าที่ใหญ่ก็จะมีพื้นรองเท้าในหลายแบบครับจะเป็นแบบต่างๆ เป็นแบบ แบบนี้ อันนี้เป็นพื้นรองเท้าสำเร็จรูปอีกแบบนึงเหมือนกัน อันนี้ซื้อมาให้ดูตัวอย่าง หรือถ้าเกิดเป็นพื้นของรองเท้าผู้หญิง จริงๆก็ใช้ได้หมดทั้งผู้ชายผู้หญิงเป็นแบบนี้ หาซื้อตัวที่มีแบบเหมือน ซับเท้าก็จะดีกว่าครับ ดีจากสุขภาพเท้าเราด้วย ซึ่งถ้าเกิดเราสามารถจริงแต่จริงๆแล้วพื้นรองเท้าส่วนใหญ่สามารถถอดได้นะ ถ้าเกิดว่า ถอดไม่ได้ก็สวมมันลงไปแทนเลยก็ได้ครับแบบประมาณว่าสมมติว่า พื้นรองเท้าเป็นแบบนี้ใช่ไหม แล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบพื้นรองเท้านี้ เราพอเราซื้อมาเงี้ย มันก็สามารถตัดได้ตามไซส์ครับ ไซส์ที่แบบมากขึ้น เพิ่มความแบบ อ่อนนุ่มให้เท้าเราได้ครับ ใส่มันเข้าไปเลย ถ้าเกิดใส่ไม่ได้ ก็ให้ตัด ตามไซส์ครับ มันจะมีเขียนเป็นเบอร์ไซส์ ขึ้นมาเรื่อยๆ อะไรเงี้ย ก็ตัดใช้กรรไกรตัดครับ แล้วเปลี่ยนไซส์ได้ นอกจากที่แบบคือรองเท้าแบบเนี้ยจะช่วยได้กับพวกรองเท้าผ้าใบของเราแล้วอะ ยังสามารถ ควรจะซื้อมาเพื่อแบบเป็นแผ่นรองเท้าที่มันสามารถ support หน้าเท้าเราได้ ดีด้วยครับ เพราะว่า ในส่วนของรองเท้าส้นสูงของคุณผู้หญิงเนี่ย ก็ควรจะมันก็จะไม่ได้เป็นแบบนี้นะ มันก็จะเป็นแบบอารมณ์เหมือนแบบ คล้ายๆ หมอนรองนิดเล็กๆอ่ะ ที่จะทำให้ช่วยแบบให้ผู้หญิงสามารถใส่ได้สบายยิ่งขึ้นครับ ถ้าในแบบละเอียด ก็ควรหา พื้นรองเท้าที่แบบหนานุ่มหน่อยกระชับรองรับแรงกระแทกได้ดีครับ แล้วก็มีความยืดหยุ่นให้นิ้วเท้าของเราแบบ นิ้วเท้าและกล้ามเนื้อเท้า เวลาแบบใส่รองเท้าแล้วมันกดตัวลงไปจะได้แบบ ไม่ต้องรู้สึกว่าต้องกดหน้าเท้ามากเกินไปครับ ให้มันเป็นแบบกระจายกระจายแรงกระแทกจากการใส่วิ่งหรือว่าใส่เดินอะไรเงี้ย เพราะว่ามันจะมีผลกับเรื่องสุขภาพเราในอนาคตอีก สอง สำหรับรองเท้าที่แบบใครที่ใส่ไปนานๆเรารู้สึกว่าเท้าขยายขึ้น ใส่ไม่สบาย พอหรือว่าซื้อซื้อมาใส่แล้วก็แบบหน้าเท้าหลวมหรืออะไรเงี้ย หลวมเวลาแบบเราไปลองรองเท้าตามห้างหรือตามร้านอะไรเงี้ยเขาจะให้เราเผื่อไว้ประมาณ ประมาณนิ้วข้อนึงอะไรอย่างงี้ถูกไหมซึ่งพอใส่นิ้วข้อนึงเงี้ยมันจะใส่ไม่สบายครับพอถ้าเกิดว่าเราใส่ใส่ไปเรื่อยๆแล้วเกิดแบบรองเท้ามันเกิด หนังมันเกิดคลายแล้วมันเริ่มขยายขึ้นน่ะมันจะทำให้แบบเหมือน เรารู้สึกว่ารองเท้าหลวมซึ่งมันมีวิธีแก้คือซื้อตัวฟองน้ำแบบนี้มาครับหาได้ในอินเทอร์เน็ตหรือว่าในแบบพวก Shopee ออนไลน์ต่างๆซื้อมาแล้วก็ใส่ไว้ตรงที่ หน้าเท้าครับเพื่อที่ทำให้แบบรองเท้าเวลาเรา เอ่อนิ้วเท้าเราที่ใส่ลงไปอ่ะมันไม่ชนกับขอบ หรือว่าไม่ไปชนกับช่วงขอบที่แบบเหมือนอาจจะทำให้แบบเล็บเราแบบ เอ่อ ชนหรืออะไรก็แล้วแต่ทำให้แบบเราใส่ไม่สบายหรือเกิดอาการแบบบาดเจ็บจากการ เล็บหักหรืออะไรก็แล้วแต่ ซึ่งแบบอันนี้ต้องระวัง <laughs> อันนี้ต้องระวังเลย หรือแล้วเท้าเราจะได้ไม่เสียดสี สาม กันส้นครับ ตัวกันส้น นอกจากที่ผู้หญิงจะใช้กับพวกการเกิดขึ้นของรองเท้ากัดแล้ว ผู้ชายยังสามารถใส่กันส้นเวลาแบบเราใส่แบบพวกรองเท้ากีฬา หรือว่าเล่นบาสหรืออะไรก็แล้วแต่ มันจะมีปัญหามากเลยกับการรองเท้าวิ่ง เวลาวิ่งไปนานๆเนี่ย ตรงช่วงเนี้ยของเท้าอ่ะมันจะเสียดสี ช่วงส้นเท้าจะเสียดสี แล้วตรงเนี้ยจะขาดบ่อยมากเลย ของผมอ่ะ พวกรองเท้าวิ่งอ่ะเป็นบ่อยมากเลยครับ แล้วก็ เอ่อ ใช้ไอ้ตัวแบบเนี้ย มันจะเป็นแบบคล้ายๆฟองน้ำเหมือนกัน แล้วก็ติดไว้ตรงที่ ช่วงส้นเท้า เพื่อจะทำให้แบบเหมือน การรอยที่เกิดจากการเสียดสีของส้นเท้าเวลาเราวิ่ง ใส่วิ่ง หรือว่าใส่ออกกำลังกายเดิน หรือว่าแบบอะไรเงี้ย คือ เป็นเกือบทุกคนที่แบบขาดตรงนี้ ซึ่งมัน มัน มันจะดี ดีมากกับการต่ออายุกับ การ เอ่อ รักษาช่วง ช่วง ข้อเท้าเราได้ดีมากเลยครับ แนะนำ แนะนำ หรือ เอ่อ นอกจากที่จะเป็นปัญหาตรงเนี้ย เรายังสามารถหาซื้อไอ้ตัวซิลิโคนอะ ที่ใช้แปะซับ รอบๆเท้าอะ เวลาแบบเกิดการกระแทกครับ มันจะเป็นแผ่นคล้ายๆแผ่นเจลบางๆ เล็กประมาณเนี้ย แปะไว้รอบเท้าเพื่อทำให้แบบไม่เกิดการเสียดสีมากจนเกินไป แล้วพอเสียดสีเราอาจจะแบบเกิดอาการบาดเจ็บระคายเคืองได้อะไรเงี้ยครับ สี่ กันสึก รู้จักกันสึกปะ ไม่ใช่การ์ตูนนะ กันสึกก็คือแบบเหมือนเขาเรียกอย่างว่าอะไรนะ โซมั้ง เดี๋ยวนี้ก็น่าจะมีแบบศัพท์ที่โซดีเฟนอะไรสักอย่าง มันเป็นแบบเหมือนพื้นการรองเท้าพื้น แล้วเป็นแบบพลาสติก แผ่นพลาสติกที่แบบใช้แปะแล้วใช้ความร้อน ผมไม่รู้เหมือนเคยเห็นในอินเทอร์เน็ตเหมือนใช้เตารีดรีดเพื่อให้มันเป็นแบบ เป็น เป็นพลาสติกคลุมอีกชั้นหนึ่งกันรองเท้าเราสึกครับ เพื่อให้ได้แบบเหมือนรองเท้าเราพอเราใช้ไปเรื่อยๆอะ พื้นตรงเนี้ยมันจะบางขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีโซ เรายังสามารถแบบกันพื้นรองเท้าให้เราสามารถใช้พื้นรองเท้าแบบนี้ไปได้นานๆ นอกจากจะช่วย การสึกของพื้นรองเท้าแล้วนะ มันยังช่วยทำให้เราสามารถทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นครับ สามารถแบบ เอ่อ พอติดโซแล้วใช้ไปนานๆแล้วเริ่ม เริ่มแบบพื้นรองเท้าเริ่มแบบเรียบหรือว่าไม่ดีแล้ว เราก็ ถอดอันเก่าออก แล้วก็แปะอันใหม่เข้าไปได้ อะไรเงี้ย ซึ่งผมซื้อมามันจะเป็น ตลับคล้ายๆแบบเนี้ย อันนี้ผมยังไม่ได้แกะ แต่มันเป็น มันแผ่นใสๆครับ ซึ่งเดี๋ยว ผมอาจจะ ไว้ทำคลิปให้ดูแล้วกันว่าทำยังแปะยังไง แล้วก็แปะรอดไหม ห้า ก็คือการดูแลรักษารองเท้าครับ ภายนอก ไม่ว่าจะเป็นการแบบเหมือน เอ่อ ทำความสะอาด หรือว่าฉีดน้ำยาดับกลิ่น หรือว่า เอ่อ เคยเห็นไอ้นี่ไหม ไอ้ตัวที่มันทำให้ทรงรองเท้าเราอยู่ในรูปเดิมเสมออะไรเงี้ย มันเป็นแบบคล้ายๆตัวใส่ดันทรงอะ เออ ไว้สำหรับใส่รองเท้าเพื่อให้แบบมันอยู่ในทรงเดิมเสมอครับ หรือแม้แต่จะเป็นการทำความสะอาด ทาสีเพื่อให้แบบสมมติว่าใส่รองเท้าสีขาวอะ มันก็ต้องมีบ้างที่มันต้องเลอะใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราแบบใส่รองเท้าสีขาวเราต้องเพ้นสีหรืออะไรเงี้ย ดูแลหรือว่าอาจจะเปลี่ยนเชือกรองเท้าให้แบบดูดีอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นก็จะมีหลายคนที่แบบสามารถใส่รองเท้าคู่เดิมๆแล้วว่าแบบ ดูใหม่เสมอได้อะไรเงี้ย ผมก็แนะนำว่านอกจากที่เราจะ ดูแล เรื่องสุขภาพเท้าได้แล้ว เราเรายังทำให้แบบอายุการใช้งานของรองเท้าคู่ของเราอยู่ได้นานขึ้น ผมว่า กดไลค์ให้แนะนำครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์หรือว่ากดกระดิ่ง Subscribe ติดตามให้หน่อยครับ สำหรับใครก็มีวิธีแนวใหม่ๆ หรือวิธีอื่นๆที่แบบแนะนำก็อย่าลืมกดคอมเมนต์แนะนำแบ่งปันให้เพื่อนๆได้รู้ครับ ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ